มาแล้วทุกคนนี่คือโหลจุ่มเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดที่มินเคย เอฟ มา หนักมาก คืออันเนี้ยมิน เอฟ ทันทีเลยตั้งแต่เห็นเพราะรู้สึกว่าน่าจะสนุกดีถ้าได้มาเปิดกับทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่คลิปถึงจะหมดนะ <laughs> แล้วก็โหลนี้มินได้มา สิบห้า ใบเทานะคะทุกคน บอกเลยว่าที่ เอฟ เพราะว่าอยากมาเปิดทุกคนจริงๆ มา วันนี้เราจะเริ่มกันกี่ชิ้นดีอะอันแรกนะคะ เป็น choker วินี่เข้ากับชุดวันนี้เลย มันเป็นแบบสร้อยหนังอะหนังมันแข็งไปนิดนึงอะทุกคน มันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับ choker ไม่เก็บ ต่อสร้อย อันนี้สวยนะ ใส่แล้วดูมีวุฒิภาวะ อันนี้เก็บได้นะเนี่ย มันแบบ เก็บ ต่อไปเป็นกำไลนะคะผม อุ้ยอันนี้สวย สวยเลยอะไม่หลวมเกินด้วย เก็บ คือโหลมันกินพื้นที่เรามากเลยเราต้องทำยังไง ต่อ ต่อไปเรามีเข็มขัด เป็นแบบตะขอใส่แบบเอวต่ำเนาะอืมอันนี้ไม่ค่อย ไม่เก็บ อุ้ยอันนี้สวยมากอะเป็นเข็มกลัด แต่ข้างหลังมันมีเลอะอะไรไม่รู้ว่าทุกคน อันนี้ยังไม่เก็บแล้วกัน ต่อ อันนี้เป็นสร้อย สวยอะมินว่าอันนี้เอามาใส่เป็นเข็มขัดได้ด้วยเนี่ย นี่ อุ้ยน่ารัก เออ สวย เป็นได้ทั้งสร้อยและเข็มขัด เก็บ สร้อยสีเขียว ยังไงเนี่ย อ๋อ เป็นแบบนี้ สวยเลย เก็บ ต่อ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 อืมกำไลอุ้ยสวยอะน่ารักมากอู้และอันนี้คือสร้อยคอเหรอ ใหญ่มาก น่าจะใหญ่เกินสำหรับมิ้นแต่มันสวยมากเลยอะเหมือนวัตถุโบราณ ยังไม่เก็บ อ่าเรามีลูกประคำกับโบนะคะ โบนี่เพิ่มความน่ารักขึ้นมาเยอะมากเลยอะแต่ลูกประคำเก็บ โอเค ต่อกันอีกสักชิ้นนะทุกคน ชิ้นที่สิบในบรรดา สองร้อย ชิ้น อันนี้เป็นสร้อย ข้างในเหมือนเป็นลวดๆนิดนึง สวยเลย เก็บ โอเค ผ่านไปแล้ว สิบ อันแรก เหลืออีกประมาณ ห้าหมื่น อัน ไม่ถึง แต่ว่าน่าจะต้องแบ่งเป็นหลาย อี พี เลยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า